สรุปประเด็นเดือดคดีฮั้วการเลือกสวถามคุณผู้ชมก่อนดีกว่านะคะคิดว่าการเลือกตั้งสวปี67ที่ผ่านมาเนี่ยมีการคดโกงหรือว่าฮั้วการเลือกตั้งจริงหรือเปล่าหลัง DSI นะคะได้ส่งหนังสือลับด่วนที่สุดถึงกกต.แจ้งผลการสืบสวนสอบสวนและพบว่ามันมีมูลความผิดจริงๆมีกระบวนการคล้ายองค์กรอาชญากรรมนะคะแบ่งหน้าที่กันทำเพื่อที่จะฮั้วการเลือกสวปีที่ผ่านมาจริงเข้าข่ายอั้งยี่และฟอกเงินค่ะแต่ส่งเรื่องไปกกต.กลับเงียบเตรียมที่จะประชุมบอร์ด DSI วันพรุ่งนี้เพื่อจะสรุปว่าจะรับเป็นคดีพิเศษหรือเปล่างานนี้เล่นเอาสวผู้ทรงเกียรติเดือดเลยบอกว่ามากล่าวหากันแบบนี้ไม่ได้ไม่ยอมเตรียมดำเนินการถอดถอนหนึ่งในรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องด้วยซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีโพสต์จากคุณสมชายแสวงการอดีตสวโพสต์แฉเลยหลักฐานในการโกงการเลือกตั้งพร้อมย้ำว่าพยานมีแล้วหลักฐานมีแล้ว DSI เอาจริงหรือเปล่าหรือจะมวยล้มต้มคนดูงานนี้ผมบอกเลยว่ามาลุมมาตุ้มเดือดมากๆแต่จะเดือดแค่ไหนใครที่ยังงงตามไม่ทันมาค่ะเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังเอาจริงนะเรื่องนี้คอการเมืองคงเดากันได้ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการขัดแย้งการเกมการเมืองที่มันทำให้เรื่องราวต่างๆมันร้อนระอุลุกเป็นไฟระหว่างกุนซือมุมแดงกับกุนซือมุมน้ำเงินแต่ถ้าเกิดว่าพูดในมุมของประชาชนเนาะผู้เสียผลประโยชน์โดยตรงเนี่ยโอก็อาจจะบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการต่อสู้เพื่อปกป้องในเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยเลยนะเมื่อนะคะฝ่ายนิติบัญญัติในบ้านเรากำลังถูกกล่าวหานะว่าทุจริตหรือว่าคดโกงเนี่ยมันเป็นความผิดอย่างรุนแรงเลยนะคะถ้าเกิดฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยเป็นผู้คดโกงเสียเองแล้วจะเอาความโปร่งใสอะไรมาบริหารมาดูแลในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายให้กับคนไทยในประเทศล่ะคะถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นสรุปง่ายๆเลยนะคะประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นระหว่าง DSI กับกกต.ที่เดี๋ยวพรุ่งนี้บอร์ด DSI จะมีการพิจารณาแล้วก็ประชุมสรุปออกมาเนาะว่าจะรับคดีฮั้วการเลือกตั้งที่ DSI กล่าวหาว่ามันมีมูลความผิดจริงๆว่าอั้งยี่และฟอกเงินจะรับเป็นคดีพิเศษหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าจริงๆเรื่องนี้มันมีการร้องเรียนมาตั้งแต่ช่วงเลือกสวกลางปี67ที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะก็มีหลายคนแหละเขาไปยื่นเรื่องร้องเพราะเขาพบความผิดปกติเนาะตั้งแต่กระบวนการการโหวตไขว้โหวตกันเองในกลุ่มของสวต่างๆก็มีการกล่าวหารวบรวมหลักฐานว่ากันไปนะคะเพียงแต่ว่าไปร้องกับกกต.เนี่ยเรื่องมันยังไม่ได้คืบก็เลยมีบางส่วนนะคะเขาไปร้องกับทาง DSI จนล่าสุดเนี่ยมันก็มีการแฉเปิดเผยข้อมูลที่อ้างว่าเป็นหลักฐานในการฮั้วการเลือกตั้งสวครั้งที่ผ่านมาถูกเปิดปุ้มออกมานั่นเองค่ะพร้อมๆกับมีการแฉหลุดเอกสารลับด่วนที่สุดที่ส่งจาก DSI ไปยังกกต.นะคะโดยเป็นการแจ้งผลการสืบสวนเรื่องราวเบื้องต้นนะจากกรณีที่มีคนร้องเข้าไปยัง DSI ว่าพบความผิดปกติในการเลือกสวเนี่ยแหละค่ะรวมๆกับการที่ DSI เนี่ยเขาก็ถามไปยังกกต.นะว่าท่านจะดำเนินการเองหรือไม่หรือว่าจะให้ทาง DSI เป็นผู้ดำเนินคดี ซึ่งหนังสือนี้ลงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 68 ที่ผ่านมานะคะ อย่างที่บอกว่าหลังการสืบสวนในทาง DSI เขาพบว่ามันมีมูลความผิดฐานข้อหาอั้งยี่และก็ฟอกเงินจริงๆ มีการรวมกลุ่มกระทำเป็นขบวนการเข้าข่ายแบบลักษณะองค์กรอาชญากรรมแบ่งแยกหน้าที่กันในการทำความผิดเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจนิติบัญญัติโดยมิชอบค่ะ จากการสอบสวนแบบนี้ทำให้ DSI เนี่ยเขามองว่ามันมีมูลความผิดจริงๆ แล้วคดีนี้มีคนเกี่ยวข้องเยอะ มีความซับซ้อนผิดตามกฎหมายในหลายมาตราด้วยกันนะคะต้องใช้วิธีการพิเศษในการสืบสวนสอบสวน เขาก็เลยอยากจะขอรับเป็นคดีพิเศษค่ะ ซึ่งก็ขอให้ทางกกต.เนี่ยลองพิจารณาดูหน่อยว่าคุณจะรับในเรื่องข้อหาไหนไปพิจารณาไปดำเนินการเองบ้าง หรือจะให้ DSI เป็นคนดำเนินการเองทั้งหมด แต่ขอให้ตอบกลับมาหน่อยนะคะหนังสือนี้ภายในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 68 ที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าจนถึงณปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้มีคำตอบจากทางกกต.มาค่ะ แต่ก็ไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าทางฝั่งกกต.เองนะล่าสุดคุณอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ก็แจ้งมานะคะ บอกว่าจริงๆเนี่ยกกต.ได้มีการชี้แจงแล้วก็ตอบกลับ DSI ไปแล้วลงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ โดยเขาก็บอกว่าระหว่างนี้อยู่ระหว่างการจัดทำความเห็นเสนอที่ประชุมกกต.อยู่ แต่ว่าที่ยังไม่สามารถจะพิจารณาได้เนี่ยว่าจะดำเนินการคดีในส่วนไหนบ้าง ก็เนื่องมาจากติดว่ายังไม่ปรากฏข้อมูลว่า DSI รับเรื่องเป็นคดีพิเศษแล้วหรือยัง ตามมาตรา 49 พรป.รัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยมันกำหนดเอาไว้นะคะว่าเนี่ยต้องรอว่าข้อเท็จจริงคือตอนนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI มีการรับเรื่องเอาไว้พิจารณาแล้วหรือไม่ ซึ่งโอบอกเลยนะคะว่าทางบอร์ดของ DSI เนี่ยเขามีด้วยกัน 22 คน ซึ่ง 2 คนที่นั่งหัวโต๊ะเนี่ยคนแรกก็คือท่านภูมิธรรมเวชยชัยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั่งพิจารณาหัวโต๊ะตามด้วยคุณรัฐมนตรียุติธรรมก็คือคุณทวีสอดส่องเป็นรองประธานนะฮะแล้วก็บอร์ดอีก 20 คนเนาะเขาจะมีการประชุมกันต้องได้ 15 ใน 22 เสียง ถ้าเกิดว่าในกรณีจะรับหรือว่าไม่รับนะนักข่าวก็ไปถามท่านรัฐมนตรีภูมิธรรมนิดนึงบอกว่าท่านคะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเกมทางการเมืองหรือเปล่าคุณภูมิธรรมยืนยันเลยว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายนะไม่ได้เกี่ยวเกมทางการเมืองเลยคือ DSI เนี่ยเขามีการส่งเรื่องขึ้นมาเมื่อพิจารณาแล้วมันก็เป็นเหตุเป็นผลก็ต้องว่ากันไปตามนั้นแต่ถ้าหากว่าการพิจารณาพรุ่งนี้เนี่ยมองว่ามันไม่เข้าข่ายเป็นคดีพิเศษก็ไม่รับนะคะทุกอย่างก็คือว่ากันไปตามกฎหมายเลยนักข่าวถามย้ำอีกบอกว่าแล้วแบบนี้ต้องมีการเคลียร์ใจกับท่านรัฐมนตรีอนุทินหรือเปล่าคุณภูมิธรรมบอกว่าไม่เกี่ยวมันไม่จำเป็นต้องเคลียร์ใจไม่ใช่หน้าที่นะคะแล้วก็เดินออกจากวงสัมภาษณ์ไปเลยซึ่งเอกสารลับที่บอกว่ามีการส่งจาก DSI ให้ทางกกต.เนี่ยเดี๋ยวโอจะอธิบายให้ฟังนะว่าในใจความเนื้อหาเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวจะหาว่าเราพูดมากเกินไปอ้างอิงหน่อยเลยก่อนนะคะว่าเพราะอะไรมันถึงเข้าข่ายอั้งยี่แล้วก็ฟอกเงินตามที่ DSI เขาได้มีการพิจารณาสอบสวนมานะคะโดยเนื้อหาเนี่ยบอกว่าจากที่ DSI ได้มีการสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเนาะผลสอบสวนเชื่อได้ว่ามีกระบวนการอั้งยี่เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจนิติบัญญัติโดยมิชอบจริงและก็ฟอกเงินจริงโดยมีโพยฮั้วสว2ชุดกลุ่มละ7คนและพบว่าเป็นผู้ที่รับเลือกเป็นสวถึง 138 คนเลยค่ะแล้วก็อยู่ในลำดับสำรองอีก2คนการกระทำนี้เข้าข่ายความผิดในหลายมาตราหลายข้อหาด้วยกันมุ่งหวังเพื่อได้มาซึ่งอำนาจนิติบัญญัติโดยมิชอบโดยทาง DSI สืบสาวราวเรื่องแล้วก็ทราบนะคะว่ามันมีการวางแผนเป็นขบวนการเลยตั้งแต่ก่อนจะเกิดการเลือกสวแล้วก็หลังเสร็จสิ้นการเลือกสวแล้วค่ะลักษณะการกระทำความผิดก็ยกตัวอย่างเช่นมีการกระทำแบบแบ่งแยกหน้าที่กันนะคะมีคนร่วมขบวนการหลายคนคล้ายๆลักษณะองค์กรอาชญากรรมมีฝ่าย IT เลยเตรียมโปรแกรมคำนวณการลงคะแนนเอาไว้เลยออกเป็นโพยฮั้วนะคะเป็นตารางเหมือนที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามจำนวนสวที่ต้องการเตรียมเกณฑ์คนขนคนนั่นแหละที่เขาว่าอย่างนั้นนะมาลงคะแนนกลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มพีชีพเพราะอะไรถ้าจับได้กลุ่มนี้โดนก่อนเลยค่ะมีการวางแผนที่สลับซับซ้อนอุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายนะคะและที่สำคัญเลยคือ DSI บอกว่ามีความเกี่ยวข้องกับบุคคลอีกเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นนะคะลักษณะอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเลยเข้าเงื่อนไขว่าจะเข้าข่ายให้ DSI สามารถรับเป็นคดีพิเศษได้เพราะมันมีความซับซ้อนจำเป็นต้องใช้บุคคลที่มีความเชี่ยวชาญเครื่องไม้เครื่องมือนะคะที่มีความพร้อมเพียงพอซึ่ง DSI เขามองว่าเขามีความพร้อมมากกว่าค่ะแต่แน่นอนนะคะว่าจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีถึงขั้นยื่นถอดถอนรัฐมนตรีเลยก็ได้นะคะเมื่อเรื่องนี้เป็นการกล่าวหาสวผู้ทรงเกียรติแน่นอนว่าสวส่วนหนึ่งยอมไม่ได้เลยนะคะแต่เสียงแตกออกเป็น2ฝั่งฝั่งแรกนะคะคือเสียงจากประธานวุฒิสภาและรองประธานวุฒิสภาค่ะคุณมงคลสุรสัจจะและพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์นะคะค้านเลยบอก DSI ไม่มีอำนาจนะเรื่องนี้จริงๆมันเป็นอำนาจของกกต.เขาแล้วคำสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีทวีเนี่ยโอ้โหมากล่าวหาสวแบบนี้ว่ามีการกระทำความผิดเป็นอั้งยี่ตามมาตรา116เนี่ยมันรุนแรงนะมันทำให้สวเสียหายบิดเบือนช่อฉนนำกฎหมายมาใช้ในทางไม่ชอบยอมไม่ได้เตรียมดำเนินคดีถึงที่สุดเลยนะฮะอันดับแรกเนี่ยสวจะเข้าชื่อกันเสนอประธานวุฒิสภาเลยให้ถอดถอนรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทันทียืนยันว่ามีเสียงเพียงพออย่างแน่นอนแล้วรวมถึงจะมีการเปิดอภิปรายทั่วไปหรือไม่ไว้วางใจการทำงานของฝ่ายบริหารอีกที่ปล่อยให้ DSI มากล่าวหาสวแบบนี้ว่ามันมีเหตุผลมันควรไม่ควรหรือเปล่าด้วยโอ้โหกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะแล้วก็ปัดนะคะว่านี่ไม่ใช่กระบวนการในการจะล้มสวสีน้ำเงินมันก็อาจจะมีส่วนเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้เป็นส่วนหลักประเด็นหลักเนี่ยน่าจะมาจากความพยายามในการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเสียมากกว่าในขณะที่ฝั่งสวพันใหม่อย่างอาจารย์นันทนานะคะเขาบอกเลยว่าเขาหนุน DSI แล้วก็ฉะเลยบอกว่าถ้าไม่ได้กระทำความผิดก็ไม่ต้องร้อนตัวพร้อมรับการตรวจสอบจาก DSI เลยแต่ว่าอาจจะท้วงติงนิดนึงว่าถ้าเกิดสมมตินะว่ามีการพบว่ามีการตรวจสอบและมีการกระทำความผิดจริงๆขึ้นมามันต้องล้มกระดานสวใหม่เนี่ยก็อยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในส่วนของการเลือกวิธีการเลือกสวเสียก่อนเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ากติกาเดิมต่อให้ล้มกระดานแล้วมาเลือกใหม่ผลลัพธ์มันก็อาจจะเหมือนเดิมค่ะเห็นไห โอบอกแล้วว่ามันเดือดจริงๆ อันนี้สำหรับคนที่แบบไม่ติดตามเราเรื่องทั้งหมดนะคะโอก็สรุปให้ฟังแล้วเนาะก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจประเด็นนี้มากขึ้น จริงแล้วมันเป็นประเด็นใหญ่ มันไม่ใช่ประเด็นที่แบบมันโอเคเลยนะ การที่แบบว่าพบว่ามันมีการทุจริตในการเลือกสวขึ้นมาจริงๆเนี่ยโอว่าแล้วมันยึดโยงกับผลประโยชน์กับประชาชนคนไทยทุกคนด้วยอะว่าฝ่ายนิติบัญญัติของเราแบบโอ้คุณจะมาทำหน้าที่ดูแลกฎหมายได้ยังไงถ้าเกิดว่าคุณกระทำความผิดซะเองถูกต้องไหมคะเรื่องนี้โออยากให้คนทุกคนเนี่ยให้ความสนใจเยอะๆแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยใครจะถูกหรือใครจะผิดเดี๋ยวเรารอตอนต่อไปพร้อมๆกันดีกว่า เพราะเรื่องนี้เนี่ยคุณสมชายแสวงการก็ย้ำมานะว่าหลักฐานพร้อม พยานพร้อมอยู่ที่ว่า DSI จะเอาจริงมากแค่ไหน หรือจะเป็นมวยล้มต้มประชาชนอย่างเราอีก นี่ว่าช่วงนี้ก็เปื่อยแล้วนะ แต่สุดท้ายนะ ขอแค่ทุกคนอย่าหมดหวังกับกระบวนการยุติธรรมกับประชาธิปไตยในประเทศไทยแล้วกัน เอาล่ะสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบเรื่องราวของเราที่นำมาสรุปข่าวเล่าสาระทุกคนได้เข้าใจแบบง่ายๆนะโอ้ฝากหน่อยแล้วกันนะคะ ช่วยกดหัวใจกดไลค์เนาะแล้วก็ฝากแชร์ต่อไปบอกคนใกล้ตัวให้โจด้วยนะคะ